เดี๋ยวเฮ็ดเฮ็ดทุกอย่างเนี่ย ช้าช้า
ไม่ดังหรอก
ช้าช้า โอ้ยเร็วเกิน ใจเย็นๆ
ไม่ต้องอาไม่ดังหรอก มันยังไม่ลงน้ำเลย เออ
อุ้ย
ดึงแรงแท้ใช้ได้ใช้ได้ไม่เล็ก
โอ้ เกือบสาม
เกือบสามโล
พูดออกมาได้ยังไงเนี่ย
เกือบสามขีด
ไม่ใช่เกือบสามโลถ้าเอาไว้สองสักสองปีก่อนนะ ต้องฟังให้ชัดก่อนดิ
พูดไม่อายเลยนะเนี่ย
ว่าถ้าสักสองปีก่อนนะไว้สองปีก็สามโลเกือบสามโล ผมพูดไม่จบอ่ะตัว
เอาเลย
เออ เราพูดไม่ทันจบตัวว่าแล้ว ตายอย่างนี้ ให้เราพูดให้จบก่อนเนี่ย
เออ โอ้ย ไซส์นี้กำลังอร่อย
โอ้มันกินเป็นของเราอ่ะ
กี่ตัวแล้วสาม
สี่ห้าตัวแล้ว
จริงเหรอ
เอาจะโขกทำไมอ่ะ
ฝั่งนี้สามตัวไหมอ่ะ
เหรอ
ปลานิลสองสามปลานิล
ปลาตะเพียน ปลาแดงปลาแดง
ไม่ปลานิลที่ใส่ที่
ได้ไหม
ปลานิลสามฮะ
ของลุง
ปลาแดงกี่ตัว
สองสองตัว
อ๋อ โอ้คุ้มแล้ว
เกินคุ้ม ไม่คุ้มก็ต้องคุ้มแหละมาแล้ว
คุ้มแล้ว
ไม่ได้เปิดเบรกเหรอ
เปิดเปิดเปิดไอ้เปิดไม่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 ก่อน
สองลุ้นแล้วนะ
เนี่ยเปิดไม่ใช่นั่นเอง ไม่
อุ๊บปลาปลาใหญ่กินไม่แรง
ปลาใหญ่มันเปิดไม่ใช่ไม่เปิดอ่ะ แต่ว่าตั้งมันตั้งเบลตั้งด้ามมันมาติดมาข้างสั้นไง เออตั้งนั้น
เอาเอาล้ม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 
ถ้าปลาใหญ่กันลื่นลากถ้าจะลากให้ติดจนติดที่ที่ไอ้นี่ไว้แล้ว
นี่กระโดดทีเดียวกัน
โอ้มันไม่มันไม่ต้องกระดกเริ่มปลาวิ่งทีเดียวเลยมันไม่ตอดไม่อะไร
เออมันไม่ตอดอ่ะมันดึงลาก
ลากวิ่งทีเดียว
ที่มันค่อยๆเล็มเนาะ
ไม่มันมาตอดก่อนอ่ะก่อนมาตอดทิ้งแล้ว
มันตัวเล็กว่าเจ้าไหมอ่ะ
ปลามันหิวจัด
ไม่ใช่
ตัวเล็กว่าเจ้าอ่ะ
ไอ้มันมาตอดทิ้งแล้วมาก่อนอ่ะมันตอดตัวคันยิกยิกว่ะเราไม่สนใจมันอ่ะ
ปลา ปลามันหิว
มันนานแล้วฮะ
ปลามันหิว
มันทำท่าจะเหนื่อยแล้ว
<laughs> ปลามันหิว
นี่ถ้าไว้ถ้าไว้สักสองปีกันนะเกือบสามโลอ่ะ
เอาลงไปไหมนะ
ขึ้นมาแล้วอย่าคิดว่าจะลงไม่ได้เลย
จะลงไปไหมนะ
ไม่แน่นะครับเมื่อกี้ติดไม้นิดนึงขาดตับเลยเนี่ย
แน่นอน คันหญ้าเยอะแต่คันยาวๆมันได้เปรียบไงแล้วหมุนได้สูงมันค่อยๆติดไง
ใช่
โอ้ปลามากินตอนช่วงเย็น
เอารีบกินรีบกิน
โอ้ยตายแตกนะ
เอาเก็บแล้วเลยนี่ เก็บแล้วเลย
สี่พัน
โอ้
ยังไม่เห็นตาฮอนเลยมั้ยเนี่ย
นะยามบ่เฮ็ดกันยามเฮ็ดแล้วยามบ่ว่าให้นั่นเนาะ
เอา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 
เร็ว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 
เอา เอา
นะฝั่งเน็ตโทรศัพท์เนี่ยตามหมอนะ
เอาเต็มที่เฮ้ย เฮ้ย
ฝั่งเน็ตโทรศัพท์ปะเนี่ย
เฮ้ย โอ้ตัวใหญ่ดิเหรอ
ห้าสิบโล สิบบวกสิบบวก
อ้าวเราเป็นยังไง
สิบบวกดิ สิบขีดบวก โอ้โห
บวกสิบบวก
ขีดขีดเครื่องไป
เป็นสวาย
อ๋อบทแน่เลย ตัวน้อยมาแล้วอ่ะ ตัวน้อยมาแล้วอ่ะ
เล็กตัวแล้วตะตะมอน
แต่อีกน้อยหาเมมาแล้วเนี่ย
มือเนี้ย อ่ะเป็นหายให้พวกมือคือได้ไล่
โอ้หมามึงตานี่ยังงานวัดเนาะ
เห็นบ่
ผมจับตรงซอดเมื่อเช้าเนี่ยบนโอ้โห
ป่าตื่นเงี้ย
นึกว่ามีหมอลำมาอย่างวะ
ป่ามันตื่นเงี้ย เงี้ยหลายสูตรเลย
ใจดีมาเลี้ยงปลาไว้ทั้งคืนนะ
มาไม่ถึง สิบห้านาที ได้ดึงปลาวานแล้วเนี่ย
พ่อเห็นอยู่นะคะ
โอ้ย ติดหญ้ายาวๆเลย ดงหญ้า
ยาเนาะ
ใช่
ยามาล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ขอตายนี่แป๊บนึง กะเอาปลาอะไรเนี่ย
ฮะ
เอาปลาอะไร
ปลาสวาย
เหรอ
อืม
จัดไป
คนเดียวคนไม่เป็นใจเอ็นใหญ่เกิน หัวก็นั่นน่ะ nó tên nó tôi của mà đấy ông cháu của đây cái phải chưa.
รอดักเบิ้งปลา รอดักเบิ้งปลา มามาเชี่ยวเข้ามา เร็ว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 โอ้ต้องมีปลาใหญ่แล้วเนี่ย ออกมาแล้ว ออกมาตะเวนนี่ต้องมีปลาใหญ่แล้วเนี่ย ไป ไปเดี๋ยว ไป มาตะเวนแท้มั้ยเนี่ย เนอะ
ลิ้นมือเขาจะจีเอาเลย
บาสเป็นทางไหน ฮะบาสเป็นทางไหน ได้อยู่บ่ สีแต้ม แต่ยาวเดะ สีแต้ม แต่ยศเดะ ฮะ โอ้ซื้อเล็ก <laughs>
อยู่ต่อไปเดี๋ยวไปที่ส่งไงมากินดิ
นั่นนั่น นั่นนั่น ไม่สิแตกดิ
แตก ทำท่าว่ากลับบ้านเซเว่นแน่ปลามากินโน
เออ เอาไปตัวไปวะดิ
สวัสดี สวัสดีตายศ นี่ตัวใหญ่ปะ ทำไมลงมาข้างล่าง เอา
อยู่ข้างบนมันหนาวดิ
โอ้
มันหนาวด้วยมันต้องมาข้างล่างมันจะได้อุ่น
ปลาเลย
อะไรมาแต่เช้ายัง
ดูไรดูปลาสิ
เฮ้ยตัวปลานะ
เนี่ยปลามัน
โอ้
สามขีโตเนี่ย
โอ้มันเห็น <laughs> บ่เห็นปลาตัว
ตัวน้อย ปลากิน นี่ตัวก็ได้สองโลไป
เออ สองโลสี่ตัว โอ้มันก็บ่ธรรมดาแล้วสี่ตัวสองโลเนี่ย
ไอ้ตัวนี้กิโลเนี่ยเวลาอันนี้สามตัวนี่โลนึงเนี่ย โอ้ยมันบ่ได้อยู่ครับ
มีธุระ
ลูกกูอยู่ไปหา
อ๋อ
น้ำเพื่อไข่
อืม เอา
นี่นะครับ ตัวหาไม่ก็เอาไปขายสามตัวน้อยก็กินสามก็ได้หรอก
อ้าวผู้เดียวน้องบ่
เมื่อกี้กินปลาอะไรกินหมูกินเทียมเนี่ย
เอาโห ทำอะไรแท้
เอ๊ะ
เจ้าคือบ่ยันหักอ๋อ
เอ๊ะ
บ่
โอ้
ค่อยขึ้นไปคือค่อยยันอ๋อ
สะเดา โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผักยุมมันหัน
จับแน่นๆดิเด้อ
งามันห้อย งามันไอ้กิ่งมันอ่อน
อืม
กิ่งมันอ่อน
แม่มันค่อยเด้อ
งามันพลอย ไปไปป้ายแล้วเรียบร้อยเลยนะ
มันลดไว้ปลาไม่กินมันบอกขายเยอะ
ได้แต่พอกิน ไม่พอขาย เอาขนม เอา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 
ขอขนมไหม
เอาเลยครับ
โอ้ แต่ละ
อร่อย กินเลย
<laughs> ตัวเล็กนี่
เออ
จะได้หลายบ้องบอกหอยงมเอา
ขอแล้วงั้นพยันก่อน
เนี่ยเนี่ยมันทำอยู่เนี่ย
มามาเมาเอา
มาเอาเอามาเอาเนี่ย
ปลานิลกับปลาตะเพียน ปลาแดงนะ
พัน
ประมูลเนาะ
เอาทั้งหมดนี่ร้อยเดียว บ่หลายหรอก็พอได้แกงกันนะ
ปลาโลกว่านะ ปลามือนี่นะ
ปิ้งเขาได้
โอ้แซ่บเลยล่ะ
ปิงต้มต้มแซ่บเลยล่ะ
ว้า
พูดพูดพูดพวกกระสังพวก
ปลานิล
ปลานิลกับปลาตะเพียน ปลาสลามกับปลาหวาน
โอ้ปลานี่เหรอ เหมาร้อยนึงเหรอเดี๋ยว ปลาสามสี่ตัว
ไปหกสิบบาทนะป้าเอาเนี่ยให้เพิ่นเนี่ย ปลาเพิ่น
เอา
เอาก่อน
ใส่ถุง
เออ
ถุงให้หน่อย
ได้ค่าน้ำมัน
มีไหมเราวะ
ได้ค่าน้ำมันแล้วลุง
ต้มต้มเป็นๆเลย
ต้มแซ่บ
ต้องเอาขี้ออก
โอ้ปลาปลาเบ็ดเอาเคี้ยว
เอาขี้ออกแล้วครับปลาเบ็ดอ่ะบ่คือปลาดัง
มันกินเนี้ยมันขมบ่แม่นขมธรรมชาติ
เป็นขมขาว ขมกินวานิลาเด้
สามตัวสามตัวบ่โลแล้วทีนี้ โลกว่าพุ่นน่ะเนี่ย
เอ้าลืม ขอบคุณครับ
来啦，咱就过来人啊，啊，你
นี่นอนนี่นะ อ้ำเลยอ้ำเลย อ้ำนะ แต่ไม่มัวกันขนมนะนั่นก็มีอ้าว เฮ้ยแม่มีละ ยิ้มสวยๆนะ
เห็นลาง
เจ้าหญิงวันนี้เราเจ้ามาเห็นห้างต้นมะขามสายอะไรเงี้ย ที่เหลียวเห็นสูงมันมันมันน้ำซึก
โอ้นู่น
ๆถึงไหม
ถึง
ระดับน้ำสูงนิดนึง มองไม่ค่อยชัด
สองตัวขึ้นอยู่
ใกล้ๆนี่ก็ไปเรื่อยๆเลย
ซื้อมาแล้วมาเอามาจับยิงแล้วก็ยิงได้บ่โดน
นี่ตัวเล็กนี่ใกล้ๆนี่
เทียบเลย
บ่ได้จับ บ่ได้จับโดน บ่มีบ่ได้มัน เอาเร็วเร็ว
สะท้อนแสงอะ
หาเลาะเก็บไปแล้วเนาะ บายเข้ามือแรงเดี๋ยวเอาบายเข้ามือสวยเดี๋ยว